อืม
พ่อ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 
อะไร
สอนดูพระหน่อยพ่อ
เออ โอเค ได้ เริ่มกันเลย ร้อยยี่สิบสองปีฐานจุดนอก โอ้ ยากตรงไหน เริ่มจุดแรกก็กลับด้านเลย ดูด้านบนตรงเนี้ยที่ชี้เนี่ยมันจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่ อ่ะ ทีเนี้ยมาดูตรงหัวฐานสิ่งตรงเนี้ยที่ชี้ไว้นี่นะ ตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อเกินเป็นผดเป็นเม็ดอยู่ประมาณสามเม็ด ต่อมาก็ดูท่อนแขนตรงเนี้ยไล่ยาวลงมาเนี่ยจะมีเนื้อเกินจนถึงศอก เม็ดไข่ปลาประจำรุ่นน่ะ จะอยู่บริเวณตรงกลางระหว่างฐานหมอนกับฐานสิง อ่ะ ทีเนี้ยมาดูจุดสำคัญตามชื่อพิมพ์เลย ฐานจุดนอก เนี่ยมีเม็ดไข่ปลาอยู่บริเวณฐานจุดนอกตรงเนี้ย ที่เหลือก็ส่องดูธรรมชาติพระเหมือนเดิมนั่นแหละ จำให้แม่น ลักษณะเนื้อพระเป็นยังไง จำให้ดีๆ มวลสาร ตายางเหมือนเดิม เพราะพระรุ่นนี้มีตายาง เห็นไหม ทาแป้ง เออ ก็แค่นี้